ในยุคแห่งความวุ่นวาย ยุคแห่งการแย่งชิงความเป็นใหญ่ เหล่านักรบต่างต้องการชัยชนะทำให้เกิดศึกสงครามทั่วแผ่นดิน บางคนรบเพราะความทะเยอทะยาน หลายคนถูกแผดเผา ด้วยความคิดมักใหญ่ไฟสูง อีกหลายคนต้องการปกป้องความเป็นธรรม และอีกหลายคนมีเพียงเป้าหมายเดียว หลายคนที่ว่าเล็งผลถึงเป้าหมายเดียวที่มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะพิชิตมันได้ เจมิกฟิล์มภูมิใจเสนอ สงครามดาบซามูไรเดือด ให้ เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
Inside out ぶった切れ煩悩立つ trigger しょうもないプライドなんてゴミの日に捨てて。一切合切から侍 get crazy 内面の期間がうなりを上げるんだ。 Life it goes on 立たれた世界だって嘆いてるその前に完成よいざない道なる方へ。湧き上がる熱とくすぶる魂が胸締め付ける。燃える火のように Where out of my place I'm the leader, I'm reaching for the sky. 鋼の希望でうめきと声を上げ I'm gonna live all my life
ดาเตะมาซามุเนะมังกรตาเดียวแห่งโฮชู ใช้แผนการอันชาญฉลาดของคนสนิทคู่ใจ เพื่อล่อกองทัพโฮโจให้ปะทะกับกองทัพทาเคดะ ส่วนดาเตะมุ่งหน้าซูรุกะเพื่อจัดการกับอิมากาวะโยชิโมโตะซานาดะยูกิมุระที่รับคำสั่งจากชินเกนตามล่ากองทัพดาเตะเพื่อหยุดยั้งเขา ดาเตะมาซามุเนะ เจ้าช่างบังอาจยิ่งนัก
ข้ามังกรตาเดียวจะเป็นคนปลิดหัวอิมากาวะเอง
เจ้าเข้าใจไหม ยังมีเรื่องอื่นที่เจ้าอยากจะรู้อีกไหม
อภัยด้วยค่ะท่านเคนชิน คือข้าไม่ได้ตั้งใจ
เหตุผลที่ข้าไม่ได้ประทะดาบกับทาเคดะที่คาวานากาจิมะ ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการนองเลือดโดยไม่จำเป็นถ้าต้องปะทะกับดาเตะอีกด้านหนึ่ง อีกอย่างนะ เขาได้พบคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อกับตัวเขาในตัวพยัคฆ์แห่งไคแล้ว มังกรตาเดียว ดาเตะมาซามุเน่ ความทะเยอทะยานอันแรงกล้า และความปิติยินดีของพวกเขาที่หลั่งไหลออกมาทำให้หัวใจเราเต็มอิ่มไปด้วย
เรื่องแบบนั้นไม่เคยบังเกิดขึ้นกับข้าเลย แล้วทาเคดะชินเกนรู้สึกแบบนั้นด้วยหรือไม่
ข้าคิดเช่นนั้น
โดยไม่ต้องพูดกันสักคำหรือคะ
มิตรภาพก็คือชะตากรรม คนที่โชคดีจะได้เจอคนคนหนึ่งที่คู่ควรในชีวิตที่แสนสั้นนี้
ทาเคดะถือโอกาสเข้าโจมตีพวกอิมากาวะแล้วนายท่าน เราต้อง
เราต้องแน่ใจก่อนว่านายพลเมืองอื่นจะไม่ลงมือตอนที่พยัคฆ์แห่งไคไม่อยู่ อย่าโจมตีพวกเขาตลบหลัง พวกเราต้องอย่าประมาทเด็ดขาด เราต้องรอบคอบไว้นะ
ทำไมนายท่านถึงไม่คิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีเลยเจ้าคะ
เราต้องสู้อย่างเป็นธรรม ข้าต้องการสู้ศึกกับทาเคดะทั้งด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของข้า เพื่อสร้างความสงบสุขและรุ่งเรืองให้กับเอชิโกะ นั่นคือสิ่งที่ข้าปรารถนายิ่งนัก ป่าอัคคี บิ
ท่านเคนชิน
คาสุกะ เจ้าจงเป็นตาให้ข้าไปเฝ้าดูทาเคดะ และจงถือโอกาสนี้สำรวจสภาพแวดล้อมมาด้วย
ค่ะ
โดยเฉพาะคอยจับตาดูโอดะในโอวาริด้วยนะ
ข้าเข้าใจแล้วค่ะท่านเคนชิน
ขอพลังบิชามอนเทนจงสถิตกับเจ้า คมดาบงดงามของข้า การเผชิญหน้าที่โอเคฮาซามะ
ข้าไม่ชอบการเดินทางแบบนี้เลย
ท่านโยชิโมโตะ
ใช่ อะไร
ท่านโยชิโมโตะนี่ไม่ใช่เวลาจะมานั่งหลับนะขอรับ
ใครบอกข้าหลับข้าพักสายตาอยู่
งั้นเหรออย่างนั้นใต้เท้าก็พักสายตาเถอะนะคนดีโปรดฟังทางนี้จะขอรายงานความคืบหน้า
ไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นตอนนี้อยากพักสายตาอย่างเดียว
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะใต้เท้าข้าตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรอก
ตกลงเจ้าโง่เจ้าโอวาริคิดจะยอมแพ้เราอย่างนั้นเหรอฮะ
คือว่ามัน คงจะไม่ใช่แบบนั้นหรอกขอรับ
งั้นเป็นเรื่องที่ฝ่ายเรามีชัยชนะแล้วใช่ไหมวิเศษเลยงั้นเรากลับเมืองหลวงกันเถอะ
เออ คือ
ไม่อะ
ใต้เท้าขอรับ
ฮะ
เรายังเดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปทำศึกขอรับ
ถ้างั้นจะมีเรื่องอะไรอีกอ่ะ อากาศก็แจ่มใสแล้วพวกเราก็เพิ่งจะพักกินอาหารกลางวันไปเมื่อกี้นี้เองเนี่ย
มันก็จริงขอรับ ทัพของเราคืบหน้าไปได้ด้วยดีแต่ขณะนี้มีกองกำลังไล่ตามมาโจมตีเราจากด้านหลังขอรับข่าวดีไหมครับ
ฮะดีป้าแกดี แย่แล้วความซวยมาเยือน
เฮ้ย
ทำไมเจ้าถึงไม่มาบอกข้าให้เร็วกว่านี้ฮะว้าย
เอาละทุกคน พร้อมกันหรือยัง บุกกันเลย
คนแยกครับ
มาล้อมป้องกันเจ้าไปป้องกันจะเร็วแล้วฆ่าพวกมันให้หมดเดี๋ยวนี้แหละ ตายแน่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 
มันโหดจริงๆเลย ไร้ความปราณี
ตายแน่ตายแน่ วาย ตัวอะไรอ่ะอย่าเข้ามาใกล้ข้านะแกไม่รู้แล้วว่าข้าจะเป็นใคร ฮะ
เจ้าคือตาเฒ่าอิมากาวะใช่ไหม
โอ้เรียกสแกเจ๊
ข้าคือนายใหญ่ของโอชูดาเตะมาซามุเน่ โทษนะ แต่เจ้ามีของที่ข้าต้องการ
ทหารมาป้องกันกันที่เร็วข่าวครับบอกให้ข้าเจ้านี่ทำอะไรกันสักอย่างที่หารจ้าทำอะไรสักอย่างดี
ถ้าเจ้าคือผู้บัญชาการมาสู้กับข้าตัวต่อตัว
แกได้ยินชื่อก็หงิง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 
เจ้าบ้าเอ้ย
ช้าก่อน
มาจนได้
นายของข้าต้องการเมืองหลวงแห่งนั้นเหมือนกันนะจะบอกให้ สุรุกะเป็นที่มั่นสำคัญบนเส้นทางสายนี้ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายอิมากาวะโยชิโมโตะแน่
ฮะ สหายของเจ้ากำลังมีอันตรายเพราะโดนพวกโฮโจตีขนาบอยู่นะ ข้าขอแนะนำให้เจ้ามาคอยรับใช้ข้าดีกว่า
ท่านทาเคดะไม่มีทางหวั่นไหวนะ พวกโฮโจน่ะไร้ฝีมือ
<laughs> ยังไม่รู้ตัวอีก สุดท้ายศีรษะของพยัคฆ์แห่งไคก็ต้องเป็นของข้าเช่นกัน เข้าใจหรือยัง
ศัตรูจะน่าเกรงขามแค่ไหนก็ตามการที่นายของข้าจะพ่ายแพ้น่ะไม่มีทางเด็ดขาดไม่มีวัน แม้แต่ข้าซานาดะเคนจิโร่ยูกิมุระก็จะไม่มีทางยอมแพ้ในสมรภูมิแน่ยิ่งมีภารกิจค้างคาอยู่แล้วก็ไม่มีทางเด็ดขาด
ถ้างั้นก็ได้ งั้นเรา มาชิงศีรษะของอิมากาวะโยชิโมโตะกันซานาดะ ยูกิมุระ
ข้าก็หวังเช่นนั้น
โอจูโร่ เจ้ารู้หน้าที่แล้วนะ
ขอรับ ข้าจะไม่ก้าวก่ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มังกรตาเดียวดาเตะมาซามูเน่ เรามาสู้กัน
ว้าวได้มันอีกแล้ว ฝีมือไม่เลว
อยู่แล้ว
ย่า
พวกเราทาเคดะถึงเวลาแล้วเราจะเข้าโจมตีปราสาทโอดาวาระ ทุกคนตามเข้ามา เดินหน้าต่อไป
บุกเข้าไปบุกเข้าไป
อ่ะนี่เจ้าคือพยัคฆ์แห่งไข่เหรอ ไอ้พวกนั้นบอกข่าวว่าดาเตมาซาบุเน่ต่างหากที่คิดจะยกทัพมาบุกตระกูลโฮโจ
ถ้าทัพท่านพ่ายแพ้ท่านก็ไม่ควรจะแปลกใจหรอกว่าโดนใครโจมตี ในยุคที่มีแต่ความวุ่นวายและการนองเลือด เขาหวังว่าทาเคดะและโฮโจ จะร่วมมือกันซึ่งจะส่งผลดีต่อพวกเราทั้งสองตระกูล
ถ้างั้นเจ้าจะมาโจมตีเมืองข้าทำไมไอ้คนที่มารังแกคนแก่จะต้องพบจุดจบที่น่าสมเพชทำไมถึงไม่แสดงความเคารพข้า
ข้าทำไม่ได้หรอก เพราะข้าไม่เห็นท่านออกมาเป็นผู้นำในการรบครั้งนี้เลย แต่มีคนดีมากมายต้องล้มตายอุจิมาสะ
แค่นี้เหรอความยิ่งใหญ่ของตระกูลโฮโจที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นจะไม่มัวหมองเพราะเรื่องงี่เง่านี้หรือพระเจ้าข้าจะไม่ยอมมอบปราสาทของบรรพบุรุษข้าให้ใครแน่ไม่มีวัน
ประชาชนคือปราสาทของเจ้า ทหารเหล่านั้นดีเกินกว่าที่จะมาคอยรับใช้จอมพลตาขาวอย่างเจ้า
พูดจาสามหาวสี่หาว เจ้าชินเกนจงพบกับนินจาในตำนานฟูมาโคทาโร่จะกลายเป็นขุนเขาที่ต้องถล่มลงเพราะพลังอันยิ่งใหญ่แห่งตระกูลฮอจอ
เนี่ยหรือมือดีที่สุดของพวกเจ้านักฆ่ารับจ้างที่พูดไม่เป็น
ตายตายตายแน่ชีวิตของข้าคือเดิมพันในความบันเทิงครั้งนี้งั้นเนี่ยงั้นก็ถือว่าข้าได้รับเกียรติสูงสุดแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วลูกว่า
เที่ยวมาแล้วเด้อ ล้อมหาประไล
มากันครบตัวปลอมของข้าพร้อมยังอ่ะฮะพร้อมยัง
ตอนนี้ข้าจับทางการเคลื่อนไหวของเจ้าได้หมดแล้ว
โอ้โหไอ้นักสู้ไม่เอาไหน เจ้าไม่มีทางจับตัวข้าได้หรอกชินเกนข้าในฐานะคนตระกูลโฮโจข้าอยากขอสู้กับเจ้า สู้ตายด้วย จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด
ขอโจอุจิมาสะแสดงความกล้าออกมา
บรรพบุรุษทั้งหลายจงมอบพลังให้กับข้าด้วยเถิด
เล่นเรียกพลังจากวิญญาณบรรพบุรุษเลยงั้นเหรอฮะ
บรรพบุรุษช่วยด้วยบรรพบุรุษช่วยด้วยบรรพบุรุษช่วยด้วย บรรพบุรุษของข้ารับข้าไปอยู่ด้วย
ความซึมเศร้าหมองหม่นแท้จริงคือแสงแห่งความรุ่งเรืองจากอดีต ฝันลางเลือนแห่งวันวาน จะเปล่งประกายในวันพรุ่งนี้ และยูกิมุระการศึกของเจ้าเป็นยังไงบ้างนะ
พยัคฆ์แห่งไค ในความคิดของนายท่าน เขาช่างดูยิ่งใหญ่นัก ซารุโทบิซาสึเกะ แสดงตัวออกมานะ
แม้ฝีมือไม่เบาเลยนะข้ารู้สึกถึงความกระหายเลือดของเจ้าได้ตั้งไกลแล้ว เจ้าต้องการศีรษะของนายข้าไม่ใช่เหรอ และเจ้าได้รับคำสั่งให้มาลาดตระเวนดูด้วย เจ้าไม่ได้รับคำสั่งให้ฆ่าใคร เจ้าน่าจะเชื่อฟังคำสั่งของนายเจ้านะ
อย่างเจ้ามันจะไปรู้อะไร
ถ้าให้ข้าแนะนำถึงทำเกินหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไปก็ไม่ได้อะไรคืนมาหรอก
เจ้าก็รู้ข้ากลับไปที่บ้านเกิดไม่ได้แล้ว
เรื่องนั้นเจ้าคงต้องโทษตัวเอง แต่น่าเสียดายนะน้องสาว นายข้าโดนดาเตะหลอกล่อ ตอนนี้เขาอยู่ที่โอดาวาระ
อะไรนะ
เท่าที่ข้าจำได้ ดูเหมือนพวกโฮโจจะว่าจ้างนินจาในตำนานไว้คนหนึ่ง น่าเสียดายนะ ถ้าทางงานนี้เขาคงตกงานแน่อ๋อจริงด้วย ทำไมเจ้าไม่ส่งเขาไปให้อุเอซุกิแทนล่ะ ส่วนเจ้าก็มาทำงานให้ทาเคดะเหมือนข้า สนุกดีออกนะ
พอได้แล้ว เจ้านี่มันอุบาทนัก นี่
ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ นี่คือการต่อสู้ที่ดีที่สุด
นายท่าน หัวใจข้าโดนสาป ในฐานะพยัคฆ์หนุ่มหัวใจข้าไม่เคยเล่าร้อนในสนามรบแบบนี้มาก่อนเลย
ท่านมาซามูเน่
อะไรเนี่ยมีโชกุนอิมากาวะตั้ง3 คนเชียวเหรอ
โอจูโร่
ขอรับ
ฮะ
ที่เหลือพวกเจ้าเป็นคนจัดการนะ
ฮะ
เด็กเหรอ
แย่จัง ยิงโดนคนเข้าแล้วอะ
ถ้าทางครั้งนี้ท่านคงจะไม่มีโชคนะหัวหน้า
ซาสึเกะ
ข้าแนะนำให้ท่านยกเลิกการตามล่าเจ้านี่ดีกว่า เพราะใน3คนนี้มีตัวปลอมถึง2คน
แต่คนนี้อาจจะเป็นตัวจริงก็ได้นะ
พวกเราประมาทเกินไป ดูเหมือนคิตาบาทเกะล่มสลายโดยง่าย แทนที่จะกลับไปยังโอวาริ พวกเขากลับซุ่มรออิมากาวะอยู่ ถ้าเราเดินหน้าต่อไป
วายขาวจัง
เสียใจด้วยตัวปลอมไม่มีประโยชน์ แต่ถึงเป็นตัวจริงก็เท่านั้นแหละ
เจ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ จะเป็นฝ่ายไหนกันแน่นะถึงได้ใช้อาวุธกับพวกตะวันตกแบบนี้บอกมานะ
ระวังจะโดนไฟลวกเอานะ พ่อหนุ่มน้อย
เจ้าเป็นใครกันแน่ ดูเหมือนเจ้าคนนี้จะเป็นอิมากาวะตัวจริงสินะ หัวของมันจะต้องเป็นของข้า
แย่แล้วมันรู้ด้วย
นี่เจ้ากล้ามาหลอกลวงข้าอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยเจ้าบ้าเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ท่านมาซามูเน่
เขาคือ แย่ละเป็นพวกโอดะแน่นอนเลย ย่า
เดี๋ยวหัวหน้าหัวหน้า
โอดะโนบุนากะฉายาราชาปีศาจแห่งโอวาริ ข้าคือซานาดะเกนจิโร่ยูกิมุระ ข้าคือคนของทาเคดะพยัคฆ์แห่งไค
ช่วยอะไรอย่างสิ ช่วยหุบปากหน่อยได้ไหม
ว่าไงนะ
แค่เจ้านี่เหลือบตามอง ข้าก็เดินไปไหนไม่ได้
ราชาปีศาจแห่งสวรรค์ชั้นหก
โอดะโนบุนากะ
たった一つの好み焦がして血が枯れ果てるまで進む。遠い空から帰る光もこの身に当たり消え散ってく。荒ぶる波動を内に抱えてく。握りしめた手のうずきは誰も知るはずなく。ぶち壊せ Break and Peace 音もなく迫る闇、光を灯すため今こそぶち壊す Fate and Fear 生まれもった衝動で全てを掴み取れ、今すぐただ真実を手に。
ชีวิตช่างสั้นนัก ทุกคนจงรักกันไว้เถิด แทนที่จะมัวมาแย่งชิงความเป็นใหญ่ เรามาทำให้ดอกรักเบ่งบานกันดีกว่า ตอนหน้า ข้าไมดะเคจิ จะขอสู้ตาย